สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์ คลิปนี้มีคำตอบให้นักเรียน เราสามารถใช้ตัวเลขไปทำอะไรได้บ้างนะครับ การคำนวณและการใช้ตัวเลขนักเรียนอาจจะคุ้นชินแค่เพียงที่นักเรียนเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ แต่การคำนวณและการใช้ตัวเลขเรายังสามารถนำมาใช้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้เช่นเดียวกัน เพื่อช่วยในการแก้ปัญหา หรือค้นคว้าหาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นั่นเอง ทักษะการคำนวณหรือการใช้ตัวเลขเป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับการนำค่าที่ได้จากการวัดและการนับมาคำนวณโดยการที่เราใช้การบวก การลบ การคูณ การหาร การหาค่าเฉลี่ย หรือวิธีการคำนวณอื่นๆมาเพื่อบรรยายหรือระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่สังเกตหรือเราทดลองนั่นเองนะครับ จากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่าในกรอบสีแดงเนี่ยนะครับก็จะมีวัตถุรูปทรงต่างๆอยู่3รูปทรงนะครับ ถ้าครูถามว่าแล้วแต่ละรูปทรงมันมีจำนวนเท่าไหร่ล่ะ ก่อนที่นักเรียนจะตอบครูได้ นักเรียนก็ต้องนับวัตถุแต่ละรูปทรงก่อน นักเรียนถึงจะทราบว่าวัตถุไหนมีรูปทรง เท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มนับนักเรียนก็เริ่มนับที่วัตถุรูปทรงนะครับ รูปทรงดาวก่อนนะครับ ก็เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะพบแล้วนะครับว่าวัตถุรูปทรงดาวมีทั้งหมด 10 รูปนั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็เริ่มนับวัตถุรูปทรงกลมว่ามีกี่รูปกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เมื่อเรานับเสร็จเราก็จะพบว่าวัตถุรูปทรงกลมมีทั้งหมด 8 รูปนั่นเองนะครับ ต่อมารูปทรงสุดท้ายรูปทรงสามเหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 นั่นเอง นักเรียนก็จะพบว่ารูปทรงของวัตถุรูปทรงสามเหลี่ยมเนี่ยมีทั้งหมด 6 รูปนั่นเองนะครับ ถ้าครูถามต่อว่าแล้วว่าไอ้วัตถุในกรอบสีแดงเนี่ยรวมกันทั้งหมดได้กี่รูปนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จับทำไมครับ จับรูปทรงแต่ละรูปทรงมาบวกกันนะครับ วัตถุรูปทรงดาวมี 10 รูป บวกวัตถุรูปทรงกลมมีทั้งหมด 8 รูป บวกวัตถุรูปทรงสามเหลี่ยมมีทั้งหมดนะครับ 6 รูปนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนจับมันบวกกันแล้ว นักเรียนก็จะได้ทั้งหมด 24 รูปนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะทราบว่าในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยนะครับมีวัตถุรูปทรงทั้งหมดอยู่ 24 รูปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ในตัวอย่างต่อมาเนี่ยนะครับ เขาจะให้นักเรียนเรียงจำนวนเต็มจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับ ด้วยชุดตัวเลขคือ8 ลบ 8 0 ลบ 5 46 ลบ 35นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจเรื่องของอะไรครับเส้นจำนวนก่อนนะครับนักเรียนลองลากเส้นจำนวนดู นักเรียนก็จะรู้ว่าจำนวนเนี่ยมีทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ แล้วก็จำนวนเต็มศูนย์ซึ่งจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นจำนวนเต็มบวก เริ่มที่ 1 2 แล้วก็ไปแล้วครับ 3 นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นจำนวนเต็มลบ ก็เริ่มด้วยที่ลบ 1 ลบ 2 ลบ 3 ยิ่งค่าทางด้านซ้ายมือมากเท่าไหร่ ยิ่งติดลบมากเท่าไหร่ ค่ามันก็ยิ่งจะไหมครับ จะน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าของจำนวนทางด้านขวามือก็จะมีค่ามากกว่าทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ เช่นนะครับ3เนี่ยก็จะมีค่ามากกว่านะครับ มากกว่า 2 นั่นเองนะครับ ส่วน 1 ก็จะมีค่ามากกว่าลบ 1 นั่นเองนะครับ แล้วก็ลบ 2 ก็จะมีค่ามากกว่าลบ 3 นั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเส้นจำนวนและนักเรียนก็สามารถเรียงจำนวนจากอะไรครับจำนวนเต็มจากน้อยไปหามากได้แล้ว นักเรียนก็จะทราบว่าดูซิเครื่องหมายติดลบก่อนเลยนะครับ มีลบ 35 ลบ 5 แล้วก็ลบ 8 ลบมากที่สุดก็ต้องมีค่าน้อยที่สุดคือลบ 35นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นลบอะไรครับลบ 8 นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นลบ 5 ต่อมาครับเป็น 0 ละนะครับ แล้วก็ 8 สุดท้ายก็เป็น 46 ที่เป็นค่าที่มากที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาเขาให้นักเรียนทำไมครับ เติมเครื่องหมายนะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่าเพื่อให้ประโยคนั้นเป็นจริงนั่นเองนะครับ จากข้อที่1นะครับ 9 กับ 7 นักเรียนก็จะพบว่า 9 นั้นมีอะไรครับ มีค่ามากกว่า 7 นั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่2 ลบ 1 กับลบ 6 นักเรียนก็จะทราบว่าลบ 1 นั้นมีค่ามากกว่าลบ 6 นั่นเองนะครับ ข้อที่3 ลบ 7 กับลบ 2 นักเรียนก็จะทราบว่าลบ 7 นั้นมีค่าน้อยกว่าลบ 2 นั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่4 9 กับลบ 9 นักเรียนก็จะทราบว่า 9 มีค่ามากกว่า 9 นั่นเองนะครับ นี่ข้อมานี่คือตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของจำนวนเต็มนั่นเองนะครับ ต่อมามีสถานการณ์ให้นะครับ นักเรียนลองอ่านสถานการณ์ไปพร้อมกับครูนะครับ นักเรียนเดินทางไปซื้อข้าวสารนะครับ ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วพบว่ามีข้าวสารยี่ห้อ A 5 กิโลกรัมเนี่ยบรรจุ 5 กิโลกรัม ราคา 440 บาท ส่วนข้าวสารยี่ห้อ B บรรจุ 10 กิโลกรัม ราคา 850 บาทนะครับ และข้าวสารยี่ห้อ C บรรจุ 15 กิโลกรัม ราคา 1,500 บาทนั่นเองนะครับ จากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ นักเรียนควรเลือกซื้อข้าวสารยี่ห้อใด จึงจะได้ข้าวสารราคาถูกที่สุดนะครับ ซึ่งการที่นักเรียนจะทำไมครับ เลือกซื้อข้าวสารที่ราคาถูกที่สุดได้นั้นนะนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าข้าวสารแต่ละยี่ห้อขายกิโลกรัมละเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เรามาดูที่ยี่ห้อ A ยี่ห้อ A เนี่ยนะครับเนาะบรรจุอยู่นะครับ อยู่ 5 กิโลกรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 440 นั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนต้องการทราบว่าข้าวสารยี่ห้อ A 1 กิโลกรัมราคากี่บาท นักเรียนก็นำ 440 ตังค์นะครับ หารด้วยแหละครับ หารด้วย 5 นะครับ พอนักเรียนหารนักเรียนก็จะได้ 88 นั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะพบว่าข้าวสารยี่ห้อ A เนี่ย 1 กิโลกรัมจะขายที่ราคา 88 บาทนะ มาดูที่ยี่ห้อ B บ้าง ยี่ห้อ B เนี่ยนะครับบรรจุ 10 กิโลกรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 850 บาทนะครับ ถ้าเราต้องการทราบว่าข้าวสารยี่ห้อ B 1 กิโลกรัมราคากี่บาท นักเรียนก็นำ 850 นะครับ หารด้วยนะครับ หารด้วย 10 นะครับ นักเรียนหารเสร็จนักเรียนก็จะพบว่าได้เท่าไหร่ครับ 85 นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนทราบว่าข้าวสารยี่ห้อ B 1 กิโลกรัมขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 85 บาทนะครับ ส่วนข้าวสารยี่ห้อ C นะครับบรรจุ 15 กิโลกรัมราคา 1,500 บาท ถ้านักเรียนอยากทราบว่าข้าวสารยี่ห้อ C 1 กิโลกรัมขายราคากิโลกรัมละเท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็นำ 1,500 นะครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 100 นั่นเองนะครับ หารด้วย 100เอาโทษทีครับ หารด้วย 15 นะครับ หารด้วย 15 นะครับ พอนักเรียนหารเสร็จนะครับ นักเรียนก็จะได้เท่าไหร่ครับ ได้ 100นั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะทราบว่าข้าวสารยี่ห้อ C เนี่ย 1 กิโลกรัมขายอยู่ที่ราคา 100 บาทนี่เองนะครับ เมื่อนักเรียนอะไรครับ รู้หมดแล้วว่ายี่ห้อ A นะครับ 1 กิโลกรัมขายที่ราคา 88 บาทนะครับ ยี่ห้อ C ยี่ห้อ B 1 กิโลกรัมขายราคาที่ 85 บาท ยี่ห้อ C 1 กิโลกรัมขายราคาที่ 100 บาทนี่เองนะครับ นักเรียนก็จะพบว่าข้าวสารยี่ห้อ B เนี่ยเป็นข้าวสารที่มีราคาถูกที่สุดนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะเลือกซื้อข้าวสารยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ B ไปนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันถูกที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ปริมาณที่ได้จากการวัดแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ด้วยนะครับ ในการทดลองการวัดปริมาณใดๆเนี่ยทางวิทยาศาสตร์ก็จะนิยมวัดซ้ำหลายๆ ครั้ง แล้วก็นำค่าที่ได้มาหาค่าเฉลี่ย แล้วใช้ค่าเฉลี่ยที่ได้เนี่ยนะครับแทนปริมาณที่ต้องการวัด เช่นในการกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมการ วัดนะครับนะอัตราการเต้นของหัวใจในขณะที่อะไรครับปกติหรือขณะพักนั่นเองนะครับ ซึ่งการทดลองเนี่ยนักเรียนจะต้องหงายมือข้างหนึ่งนะครับ แล้วใช้นิ้วอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ แตะเบาๆไปบนข้อมือที่เราหงายไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตรงตำแหน่งที่เราสามารถจับชีพจรได้ แล้วก็ทำการนับจำนวนครั้งชีพจรที่เต้นใน 1 นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็บันทึกผลลงไปในตารางนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ทำแบบเดิมอีก 2 ครั้งนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะพบว่าจากการทดลองเนี่ยครั้งที่ 1 เราวัดได้ 72 ครั้งที่ 2 เราวัดได้ 70 ครั้งที่ 3 เราวัดได้ 74 นั่นเองนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าค่าแต่ละครั้งที่นับเนี่ยไม่เท่ากันเลยนะครับ ซึ่งเหตุที่ทำให้จำนวนครั้งของชีพจรที่วัดในแต่ละครั้งไม่เท่ากัน ก็อาจจะมีนะครับหลายปัจจัยเลยนะเช่น ในช่วงที่เรากดโทรศัพท์เนี่ยนะครับเพื่อจับเวลาเราอาจจะนับชีพจรช่วงแรกไม่ทัน ก็เลยทำให้ค่าแต่ละครั้งไม่เท่ากันเลยนะครับหรือบางครั้งที่ชีพจรเต้นเนี่ยเราอาจจะสัมผัสไม่ได้ก็ได้นะครับ เราเลยต้องนะครับนับข้ามจำนวนครั้งของชีพจรไป ก็อาจจะทำให้ค่าของชีพจรแต่ละครั้งทำไมครับที่เราบันทึกไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้ข้อมูลการทดลองเราเกิดความคลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับของข้อมูลในทางวิทยาศาสตร์เราก็จึงจำนวนทำไมครับทำการวัดหลาย ๆ ครั้งในที่นี้ก็จะทำการวัดด้วยการอยู่ 3 ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็หาค่าเฉลี่ยของอะไรครับของผลการทดลองนั่นเองนะครับก็จะได้อะไรครับค่าออกมาค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งค่านี้เราก็จะแทนปริมาณที่ต้องการวัดนั่นเองนะครับ ในอันนี้เราก็ทำการทดลองมาแล้วนะครับ ว่าครั้งที่ 1 เราได้ 72 ครั้งที่ 2 เราได้ 70 ครั้งที่ 3 เราได้ทำไมครับ 74 เราทำการบวกกันนะครับ บวกกัน 3 ค่าเลย เราก็จะได้ทั้งหมด 216 ครั้ง แล้วเราก็ทำการหาร 3 นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดอะไรครับ 72 ครั้งนั่นเองนะครับ นี่คือค่าที่เรานำไปใช้นั่นเองนะครับนะครับ ต่อมานะครับ ในการศึกษาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีสูตรด้วยนะครับ ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ต่างๆเลยนะครับ และในสูตรมันก็จะมีตัวแปรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะใช้สูตรนะครับ v เฉลี่ยนะครับv เฉลี่ยเท่ากับ s ส่วนด้วย t นั่นเองนะครับ ซึ่ง v เฉลี่ยเนี่ยคืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับ s คืออะไรครับ ระยะทางทั้งหมดที่เคลื่อนที่ได้นะครับ ก็มีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองตัว m ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตัว t นะครับ คือเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะใช้สูตรนี้ในการหาคำตอบข้อนี้นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่นักเรียนจะหาคำตอบได้นะครับ นักเรียนต้องทราบค่าของอะไรก่อนครับ ทราบค่าของ t กับตัวอะไรครับ ตัว s ก่อนว่าระยะทางกับเวลาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ระยะทางทั้งหมดที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำไมครับ ดูจากอะไรครับ จากตารางหรือไม่ก็ดูจากกราฟได้ในรูปของตารางหรือกราฟความสัมพันธ์ที่เขาให้มา ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะให้มาเป็นอะไรครับ ข้อมูลอยู่ในรูปของตาราง บางครั้งอาจจะให้ข้อมูลอยู่ในรูปของกราฟความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนก็หาค่าของตัวแปรนี้ได้จากทางกราฟแล้วก็จากตารางเลย ถ้าดูจากตารางนักเรียนก็จะพบว่าระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหมดคือ 50 เมตรนั่นเองนะครับ ส่วนเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเนี่ยก็คืออะไรครับ 10 วินาทีนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะได้ค่าแล้ว นักเรียนก็นำไปแทนค่าในสูตรได้ หรือถ้าขอให้กราฟความสัมพันธ์มา นักเรียนก็ดูได้เลยว่าเวลาที่ 10 วินาทีนี่คือเวลาทั้งหมดนะครับที่ใช้ทั้งหมดเลย ว่ามันเคลื่อนที่เท่าไหร่ นักเรียนก็จะพบว่า กราฟนักเรียนก็จะพบว่าในเวลา 10 วินาทีก็จะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 50 เมตรนะครับ ซึ่งค่าก็จะได้ค่ากับในตารางเลยนะครับ เราก็มาแทนค่าในสูตรได้ s เท่ากับอะไรครับ 50 เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดหารด้วยเวลาคืออะไรครับ 10 เมื่อนักเรียนหารมานักเรียนก็จะได้ 5 นั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะทราบแล้วว่าอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ของข้อนี้มีค่าเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ จากกิจกรรมนะครับที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนก็จะพบว่านักเรียนได้มีการนับสิ่งของนะครับ ได้มีการบวกลบคูณแล้วก็หารนะครับ รวมถึงได้มีการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่นักเรียนได้ร่วมกันทำกับครูครั้งนี้นะครับ มันเป็นการแสดงถึงความสามารถที่เกิดทักษะการคำนวณหรือการใช้ตัวเลขของนักเรียนนั่นเองนะครับนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดเอกสารไว้อ่านทบทวนได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก่อนที่จะจบคลิปวันนี้อย่าลืมกดติดตามในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ